สถานที่นะคะพนักงานสถานที่นะคะทุกคน พบคุณครูนักกีฬาที่อาคารสำนักงานเวลานี้ค่ะ
โอเคนะครับสำหรับตอนนี้นะครับ นักเรียนคนไหนที่ลงมาแล้วนะครับ เข้าประจำอัศจรรย์ของตัวเองไปก่อนนะครับ ทีมพร้อมยัง น้องตัว เชิญ นักกีฬาวิ่งคบเพลิง เข้าสู่สนามครับ ขอเชิญนักกีฬาวิ่งคบเพลิงเข้าสู่สนามครับ นักกีฬาวิ่งคบเพลิง เด็กชายธนัทแก้วเกิด เกิดวันที่ 16 มกราคม ปีพุทธศักราช 2552 การศึกษาตอนนี้อยู่โรงเรียน Thai Niyom Songkroh มัธยมศึกษาปีที่ 3/5 ผลงานล่าสุดเข้าร่วมการแข่งขัน กีฬาพระราชทานกรุงเทพมหานครช้างน้อยเก่งครั้งที่ 30 ประจำปี การศึกษา ยูเซอร์ จังหวัดสมุทรปราการ
ลำดับที่2เด็กชายพิธาวิจาราเกิดวันที่ 31 สิงหาคม 2555 ค่ะพิธาจาก
ซูมหน่อยซูมหน่อยซูมหน่อย ไปดักถ่ายมันอยู่เถอะ
ช้าๆหน่อยลูก
ดูสีชมพูเลย ตาเดียวก็มี นะ สีชมพูตาเดียวก็มี
นะผ่านสีไหนนะคะขอเสียง ตามมาด้วยขบวนพาเหรดสีแสด นะให้สีอื่นๆนะคะปรบมือต้อนรับด้วยนะจ๊ะ
ขยับไปตรงกลางครับ สีแสดเดินตรงยาวไปก่อนเลยครับ
ค่ะ ไปที่หน้าสีตัวเองเลยลูกเดินไปเลยค่ะ ลายสวยงามมากๆมีโทนสี และสีแสดเข้ามาแล้วนะคะตามด้วยขบวนพาเหรดของ สีเขียว นะวันนี้ใส่รองเท้าจริงเลยนะคะรองเท้าจริงท่านนักเรียนได้นำมา
นี่ครับซ้อมอย่างสวยงามขนาดนี้เลย
ใช่ค่ะให้รางวัลเลยดีไหมคะวันนี้
เยี่ยมมากครับผม
สีเขียวตามมาแล้วค่ะขบวนยาวมาก
วงโยอย่าเพิ่งแถวครับวงโย วงโยอย่าเพิ่งแถวครับ ตีเข้าไป
ลำดับต่อไปเป็นขบวนพาเหรดของคณะสีชมพู
สีแสดขยับขึ้นมาอีกนิดนึงครับสีเขียวขยับขึ้นมาอีกนิดครับ โอเคครับผมให้ตรงแนวเดียวกันครับ
และลำดับต่อไปเป็นขบวนพาเหรดของคณะสีเหลือ
ขยับเดินหน้าเข้าไปอีกนิดนึงครับสีแสดขยับเดินหน้าเข้ามาครับ ขยับเดินหน้าเข้ามาครับ สีแสดขยับเดินหน้ามาไม่ฟังคุณครูแล้ว โอเคขอบคุณครับ ครับผมขอให้ป้ายโรงเรียนอยู่เท่ากันนะครับป้ายโรงเรียนป้ายสี ธงสีอยู่เท่ากัน ธงคุณครูนักศึกษาผู้สอนจะเป็นป้ายโรงเรียนนะครับ ป้ายโรงเรียนป้าย สี ต่อไปจะเป็น ขบวนธงโอเคครับและต่อไปจะเป็นด้วยดรัมเมเยอร์ leader แล้วก็ทัพนักกีฬา
มาเลยนะคะ และคณะสีสุดท้ายนะคะก็ขอต้อนรับขบวนพาเหรด
อ้าวมี กองดุริยางค์แปรขบวนกันด้วย เริ่มมีการเดินขบวนกันนะครับตอนนี้ เขาเรียกว่าอะไรนะครับคุณเอ๋แปรขบวนใช่ไหมถูกต้องเนาะ
ค่ะ ขอต้อนรับขบวนพาเหรดสีฟ้า
ดูความเหมาะสมนะครับ เดี๋ยวนะครับดรัมเมเยอร์นะครับรบกวนกรุณาชิดเข้ามาหน่อยนะครับข้างหลังขบวนสีเหลืองรู้สึกว่าจะปิดอัฒจันทร์ของเราไปนะ ขยับเดินหน้าขึ้นมานิดนึงได้ครับพื้นที่ข้างหน้าเหลือว่างมากเลย
ค่ะซึ่งในแต่ละสีนะคะเราจะมีป้ายสีของแต่ละคณะสีนะคะอยู่หน้าสุด
ครับผม
ตามด้วยธงสี
ครับ
นะผู้เชิญธงสีค่ะแล้วก็จะมีจัมเมเยอ
ดรัมเมเยอร์ครับ
ร์ นะคะ5 คน 6 คน 10 คนก็แล้วแต่เนาะ
ใช่ครับ
นะและตามด้วย leader
สำคัญที่สุดเลย leader เนี่ย
ใช่ ค่ะพร้อมกับขบวนพาเหรดนะคะที่จะมีแฟนซีนะคะแล้วก็ขบวนพาเหรดที่มีความเข้มแข็งของแต่ละสีค่ะ
ใช่ครับ ครับนักกีฬาของแต่ละสีก็จัดเต็มกันไปจริงๆนะครับสำหรับวันนี้
ค่ะคุณครูช่วยดูนะคะ ยังค่ะตอนนี้จะเป็นธงชาตินะคะส่วนธงโรงเรียนกับธงสียังไม่ชักขึ้นค่ะ
รอก่อนนะครับธงสีนะครับ
ตอนนี้สมมติว่าธงชาติกำลังเคลื่อนขึ้นสู่ยอดเสานะคะทุกคนตรง
ผู้เชิญธงนะครับ ค่อยๆเชิญธงขึ้นนะครับ ค่อยๆเชิญธงขึ้นไปเรื่อยๆนั่นแหละดีมากครับ
ค่ะแต่ละสีค่อยๆชักธงขึ้นไปค่ะ
พวกเรานักเรียนกทม ไม่ย่นย่อรวมพลังสร้างศักดิ์ศรี เชิดชูชนทำตนเป็นคนดี เพื่อชาตินี้สร้างไทยให้วัฒนา มาพวกเรามา
ค่อยๆชักขึ้นไปเร็วๆหน่อยครับผมครึ่งเพลงแล้ว
มาพวกเรามาด้วย
คนชักธงนะครับรบกวนยืนตรงๆหน่อยครับ
เท้าชิดค่ะ
ขอบพระคุณมากครับ ยืนเขาเป็นนางแบบเลยลูก
นัทแก้วเกิด เกิดวันที่ 16 มกราคม 2552 กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3/5 ผลงานการแข่งขัน กีฬานักเรียนกรุงเทพมหานครช้างน้อยเกมครั้งที่ 34 ปี 2566 ในการแข่งขันว่ายน้ำมาราธอนชิงแชมป์ประเทศ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้าทุกคนก็จะพูดตามนะคะอีกครั้งหนึ่งค่ะคุณครูกิต
ข้าพเจ้านายกิตวิจารณ์วงศ์
ข้าพเจ้าแล้วเราก็บอกชื่อของเรานะคะ
ขอประกาศตนณที่นี้ว่า
ขอประกาศตนณที่นี้ว่า
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
นายกิตวิจารณ์วงศ์
นางอาศิกาจันดากุล
คือนักกีฬาสมัครเล่น
คือนักกีฬาสมัครเล่น
และขอปฏิญาณตนว่า
และขอปฏิญาณตนว่า
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะแข่งขันกีฬา
จะแข่งขันกีฬา
ด้วยจิตใจของนักกีฬาอย่างแท้จริง
ด้วยจิตใจของนักกีฬาอย่างแท้จริง นะคะ ทุกคนจะ
วงโยธวาทิตนะครับจะเป็นผู้นำ ทัพนักกีฬาขบวนพาเหรดออกสู่สนามไปประจำอัศจรรย์ของแต่ละสี
ค่ะแล้วก็จะแปลขบวนเพื่อที่จะนำแต่ละคณะสี
นะครับ วงโยธวิทย์จะม้วนหาง กลับมานะครับเพื่อทำการผ่านหน้าท่านประธาน ลงมาลูกขอผ่านหน้าประธานนะครับ และขบวนสีแรกที่จะทำการออกสู่สนาม สีแสด
ค่ะขอต้อนรับคณะสีแสด
ฝ่ายปฐมพยาบาลนะครับไปช่วย leader ก่อนนะครับตอนนี้
ค่ะไปเลยค่ะ นะสีแสดก็จะมีดรัมเมเยอร์นะคะตัวน้อยๆนะเมื่อผ่านท่าประธานนะคะนักเรียนก็จะทำความเคารพหรือจะมีการโชว์นะคะก็แล้วแต่สีดีไซน์
บานอยู่นี่ครับ ไปไหนวะ
ไปไหนอ๋อเขาไปห้องพยาบาลค่ะก็ทำถูกต้องค่ะแต่ครูพยาบาลอยู่ตรงนี้นะคะก็พาไปห้องพยาบาล
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราเตรียมกันเลย
นักเรียนคนไหนไม่ไหวแจ้งคุณครูนะคะลูก นะ
ครับผม ต่อไปนะครับจะเป็นขบวนเดี๋ยวขบวนสีเขียวขยับไปตรงนู้นก่อนครับผม
สีเขียวต้องขยับลูก
ขยับไปก่อนครับ
ถ้าสมมติว่าเราจะเดินหน้าเราเนี่ยเราจะเดินน้อย
เขียวขยับไปเลย ใช่
นะเราเตรียมอะไรมาเยอะแยะที่จะโชว์คณะกรรมการนะคะวันดังนั้นคุณครูก็จะให้นักเรียนได้มีโอกาสเดินได้ไกลหน่อย
ตึงดีขึ้น หันกลับมาหันกลับมา โอเคพร้อมแล้วนะสีเขียว
นะสี
ขาพละนะครับรบกวนช่วยขยับขบวนพาเหรดนะครับและจัดให้เรียบร้อยด้วยนะครับ โอเคขอบคุณมากครับ
มาด้วยขบวนดรัมเมเยอร์ แต่งชุดสวยงาม
วันนี้นะครับนอกจากความสวยงามแล้วเราจะพิสูจน์ความอดทนของแต่ละคณะสีด้วย
นะคะวันนี้ให้ป่วยได้แต่พรุ่งนี้ห้ามป่วยนะห้ามลานะพรุ่งนี้
ห้ามลุ้น ห้ามลาด้วย
มาแล้วค่ะขบวนพาเหรดพร้อมเพรียงกันจริงๆเลยค่ะ นักเรียนดูตามลู่เลยลูก ใครลู่ไหน เดินไปเลย น่ารัก
ขบวนต่อไปที่กำลังออก
ไม่เคยมีใครรู้จัก รู้จักก็จากติดเขาด้วยกัน โป่ง
นะคะได้นัดหมายกันนะคะเมื่อเดินผ่านหน้าท่านประธานแล้วเราจะแสดงความเคารพท่านประธานอย่างไรนะคะก็จะได้นัดหมายขบวนพาเหรด ประธานอยู่ทางนู้นค่ะ วันนั้นเราจะต้องพร้อมเพรียงกันมากๆทำให้เต็มที่
ครับ
ลำดับต่อไปค่ะ
เป็นขบวนของสีเหลือง
สีเหลือง
ไม่มีเสียง ไม่มีเสียงนะครับ คนเรานิมนต์ลงบอกแล้วนะครับตัดคะแนนเลยนะครับเสียงน้อยเกินไป
ค่ะหนูชี้ให้ไม่เหมือนกันเลยลูก หัวกระทานหนูน่ะ อย่าตีหัวกันนะคะ
ตอนนี้เป็นตัวแทนประธานไว้ก่อน
ให้สวยนะคะแอนโอค่ะแอนนี่ค่ะแอนนี่ค่ะ
มีเท่าไหร่ใส่ออกมาให้หมดตอนนี้
อกหอยไหลโผงหน้าตึงนมตั้งนะคะ มาเลยค่ะ
นี่ครับโอ้โห
โอ้มาพร้อมเพรียงจริงๆเลยค่ะสีเหลืองโอ้โห
อันนี้นิมนต์มาจากวัดพระศรีหรือเปล่าครับเนี่ย <laughs> โอเคครับขอบพระคุณสีเหลืองมากครับต่อไปนะครับสีสุดท้ายของวันนี้ของเราคือ สีฟ้า
สีฟ้า
มาแล้วเสียง
สวยงามยิ้มได้นะลูกนะยิ้มได้ แต่ประธานจะอยู่ฝั่งนู้นนะลูกนะ ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยววันจริงหนูก็หมุนเอา
ครูปุ๊กกี้นายนแล้วตอนนี้
นี่นะคะเป็นการแสดงโอ้โห
ครูกี้โมโหใหญ่แล้ว
นะทุกวันเขาจะซ้อมในห้องน้ำกับครูจิแล้ววันนี้เขาได้ออกสู่สนามนะคะ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
เอาตอนนี้ไม่มีคะแนนให้ แต่ก่อนเขาจะถือไม้กลองค่ะถือไม้กลองนะคะแล้วก็จะซ้อมวันนี้จะมีไม้จริงแล้วนะคะ สวยงามมากๆค่ะคณะสีฟ้า ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะก็จะแสดงให้เห็น
เวลาไปนั่งพักก่อนดีกว่าครับโอเคเอาแล้ว
ตีหัว
หัวชนกันแล้ว
ท่านหัวหน้าสีเรา
อะไรร่วงครับหัวสีอ้าวหัวประธานร่วงไปแล้ว
หัวหลุดนะคะนะหัวหลุดนะคะ
ไม่เป็นไรครับ
สวยงาม
คุณน้องเก็บไว้เรียบร้อยแล้วเยี่ยมมากครับ
เอ้ยกูร้อนช่วยด้วย
เอาเรื่องอีกแล้วครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรอันนี้ยังถือว่าเป็นการซ้อมอยู่ นะครับ เห็นไหมครับสีฟ้าเรามีการโชว์ขบวนพาเหรดที่ยิ่งใหญ่มากนะครับสำหรับวันนี้
โอ้ รถไฟฟ้าต้องจอดดูเลยนะคะเนี่ยโอ้โหเห็นไหมขับช้ามากค่ะเขาจอดดูกีฬาสี
มีว่าเสีย
ดูไงอ่ะ <laughs> ดูไงอ่ะ
บ่อย
กูงงอ่ะ
รถไฟฟ้าเขาไม่ไปจริงนะเนี่ย
เอาจอดจริงๆโอ้ขนาดรถไฟฟ้ายังจอดดูเราเลยครับตอนนี้
รถไฟฟ้าจอดดูต้องถ่ายรูปกันเลยนะคะเนี่ยโอ้โห
ดูไงอ่ะ
จ้างมาเลยนะคะเนี่ยโมลูสิริจ้างรถไฟฟ้าให้จอดเลยนะ
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง เอาแล้ว น้องเจ๊ตัดคะแนนอีกแล้วครับ ยังไม่ทันการแข่งตัดไปแล้วสองสี
ยังไม่จบยังไม่จบนะ
เอาแล้วครับ
ถ่ายทำไมอ่ะ
หัวหน้าหมูแดงนะครับคุณครูหมูแดงบอกแล้วถ้าไม้ร่วงหัก10 คะแนนนะครับ ตายแล้วสีฟ้า
เอารถไฟฟ้าไปสีฟ้าเรียบร้อย
รีบเลย รีบหนีเลยคราวนี้
เขาจอดดูพวกเธอจริงๆนะเนี่ย
ตัดคะแนนแล้วรีบเดินหนี
สุดยอดเลยค่ะ นะคะน่ารักทุกสีค่ะยอดเยี่ยมค่ะคุณครูค่ะ
เยี่ยมมากครับนี่
นะ
เล่นกันมาเรียบร้อย
ของมือ
หมุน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 
แล้วก็ไอ้ ชื่อมันเยอะจังวะ